สวัสดีค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาอัปเดตข่าวสารแล้วก็ผลงานของสี่สาว BLACKPINK กันก่อนดีกว่านะคะ ประมาณ 2-3 เรื่องนะ ที่วงเราปังมากปังสุดๆไปเลย เพราะว่าอันดับแรกเลยนะคะ เรื่องแรกก่อน ยอดสตรีม The Album ของ BLACKPINK ค่ะ ใน Spotify เกิน 1,000 ล้านครั้งไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน ก็เลยทำให้ BLACKPINK นะคะ กลายเป็นศิลปิน K-POP หญิงกลุ่มแรกที่สามารถทำได้ แล้วก็ยอดผู้ฟังนะคะใน The Album ที่เกิน 1,000 ล้านครั้งเนี่ย ก็ยังรวดเร็วนะคะที่สุดที่ศิลปิน K-POP หญิงสามารถทำได้อีกด้วย โอ้โห ต้องบอกตามตรงเลยนะคะว่าเป็นอะไรที่ปังมากปังสุดๆจริงๆนะ ทีนี้มาต่อกันที่สารคดี BLACKPINK Light Up the Sky ค่ะ เป็นสารคดีที่มีคนดูมากที่สุดในทวีปเอเชียปีนี้เลยนะ ได้แก่ประเทศมาเลเซีย สิงคโปร์ อินโดนีเซีย ฮ่องกง ไทย และประเทศเกาหลีใต้ แต่นี้ต้องบอกตามตรงเลยนะคะว่าแอดไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ เพราะว่าอย่างแรกเลยคือสารคดีทำออกมาดีมาก แล้วก็สาวๆ BLACKPINK เองก็มีฐานแฟนคลับในทวีปเอเชียอย่างแน่นหนา รวมถึงตอนนี้ก็ได้กระจายฐานแฟนคลับโด่งดังไปทั่วโลกแล้ว ก็เลยไม่แปลกใจนะคะที่จะเป็นสารคดีที่มีคนรับชมมากที่สุดในเอเชียของ Netflix ปีนี้ ซึ่งแน่นอนว่ามีคนตกเข้าด้อม BLACKPINK อีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะ จากการดูสารคดีนี้ ก็ง่ายๆนะคะ IG สาวๆก็เป็นเครื่องการันตีอย่างดีเลยนะ เพราะว่าแต่ละคนยอดติดตามทาง IG นี่สูงขึ้นสูงขึ้นต่อวันแบบไม่แผ่วเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยความนิยมในตัวสี่สาวยังเต็มเปี่ยมอยู่แน่นอนค่ะ ใครจะมาโค่นแบบสี่สาวของพวกเราเนี่ยต้องบอกเลยว่ายากมากนะคะ ไม่ใช่ว่าจะทำกันได้ง่ายๆ ทีนี้มาต่อกันที่เรื่องสุดท้ายนะคะของสี่สาวที่ปังในช่วงนี้กันก่อนดีกว่านะคะ ศิลปินเกิร์ลกรุ๊ป BLACKPINK ค่ะ เป็นศิลปินหญิงที่ถูกค้นหามากที่สุดใน Google ในปีนี้ แล้วก็น้องลิซ่าของพวกเรานะคะ ก็เป็นศิลปินหญิงที่ถูกค้นหามากที่สุดในปีนี้จาก Google ค่ะ อันนี้ก็ข้อมูลตรงกันนะคะกับที่แอดเคยทำคลิปไปก่อนหน้านี้นะ ว่าน้องเนี่ยเป็น the most search the top search นะคะ in Google ในปี 2020 สำหรับศิลปินหญิง แต่ว่าถ้าเป็นวงเนี่ยก็ยังเป็นวง BLACKPINK นะคะ ที่ถูกพูดถึงถูกค้นหามากที่สุดใน Google ปีนี้ค่ะ อันนี้ก็แอดก็ขอรวบรวมข่าวสั้นๆนะคะ มาฝากทุกคนไว้เพียงเท่านี้ก่อน เดี๋ยวแอดจะทำคลิปนะคะ สรุปความปังสรุปผลงานสรุปดราม่าด้วยละกันดีไหม <laughs> ของ BLACKPINK ในปีนี้นะคะ เดี๋ยวดูอีกทีนะ เป็นคลิปแห่งปีของสี่สาว BLACKPINK ละกัน รวมถึงของสาวๆ ทั้ง 4 คนด้วย ตอนนี้เนี่ยกำลังรวบรวมข้อมูลอย่างหนักมากค่ะทุกคน ไม่รู้จะสามารถปล่อยทันก่อนปีใหม่นี้หรือเปล่า ถ้าปล่อยทันก็อาจจะปล่อยช่วงปลายปีเลยนะคะ แต่ถ้าไม่ทันก็คงปล่อยช่วงต้นปีหน้า ยังไงก็ขอฝากทุกคนติดตามกันด้วยนะ สำหรับคลิปนี้ยังไงแอดขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย